สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 และหนังสือ ฝึกเขียน คำพื้นฐานภาษาไทยเล่ม 1 นะคะ เด็กๆ คะในวันนี้นะคะให้เด็กๆเปิดไปหนังสือสเต็มหน้า 24 ค่ะในวันนี้นะคะเราจะวาดภาพผลการทดลองนะคะและเราจะมาทบทวนกันว่า ผลการทดลองของเมื่อวานนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างเราลองมาทบทวนกันค่ะ ดินน้ำมันที่เป็นรูปทรงกลมนะคะเป็นรูปกลมๆลอยหรือจมคะเด็กๆค่ะจมค่ะ และ รูปสี่เหลี่ยมที่มีก้นและมีขอบขึ้นมาจมหรือลอยคะเด็กๆค่ะลอยค่ะและแผ่นบางๆที่เราปั้นเป็นทรงกลมแล้วมีแผ่นบางๆนะคะที่ลอยน้ำผลการทดลองเมื่อวานนี้จมหรือลอยคะเด็กๆค่ะจมค่ะ ต่อไป นะคะ รูปทรงกลมนะคะที่เราทดลองเมื่อวานนี้แล้วมีหลุมแล้วก็มีขอบบางๆขึ้นมาจมหรือลอยคะเด็กๆค่ะลอยคราวนี้นะคะเมื่อเด็กๆทดลองเมื่อวานเสร็จสิ้นไปแล้วและสรุปแล้วในวันนี้ว่าอะไรคือลอยและจม ให้เด็กๆนะคะวาดภาพผลการทดลอง จากกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันแปลงร่างเมื่อวานนี้นะคะว่าสิ่งใดลอยสิ่งใดจมนะคะ ดินน้ำมันกลมๆจมเด็กๆก็วาดไว้ในน้ำนะคะ แผ่นบางๆที่ จมเด็กๆก็วาดไว้ในน้ำส่วนสิ่งที่ลอยเด็กๆก็วาดไว้ลอยบนน้ำและสิ่ง สองสิ่งนี้คือทรงกลมมีขอบทรงสี่เหลี่ยมมีขอบลอยน้ำเด็กๆก็วาดไว้บนน้ำว่าลอยน้ำนะคะ ให้เด็กๆวาดให้สวยงามและระบายสีส่งภาพให้คุณครูประจำชั้น ได้ดูและก็ตรวจด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆเปิดหนังสือคำพื้นฐานของเด็กๆนะคะภาษาไทยคำพื้นฐานนะคะเปิดไปหน้า 12 เลยค่ะและเด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ รูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปใครคะ ค่ะรูปลุงค่ะเด็กๆอ่านตามค่ะลุง ค่ะอ่านตามค่ะลุง ลุง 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 เด็กๆเขียนตามเส้นประเลยค่ะลุง ค่ะต่อไปเด็กๆดูรูปที่สองนะคะเด็กๆคิดว่าเป็นใครคะ ค่ะปู่ค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะปู ค่ะปูมีปอปลาสระอูไม้เอกนะคะเด็กๆเขียนตามเส้นปะอ่านตามคุณครูก่อนนะคะปู ปู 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 ปูค่ะเด็กๆเขียนตามเส้นปะเลยนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆเขียนตามเส้นปะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆเขียนคำว่าลุง ลุงลุงอีกหนึ่งบรรทัดนะคะเพิ่มอีกให้เด็กๆเขียนด้วยตัวเองนะคะแล้วเขียนคำว่าปูเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะคะเขียนคำว่าปูปูปูเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะคะและในวันนี้นะคะเราจะเรียนอีก3หน้านะคะก็คือหน้า13หน้า14หน้า15ค่ะเด็กๆดูคำแรกเลยนะคะเด็กๆดูรูปภาพค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นใครคะ ค่ะน้าเด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะน้าค่ะอ่านอีกค่ะน้า น้า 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 น้าแล้วให้เด็กๆเขียนตามเส้นประนะคะคำว่าน้าแล้วก็เขียนเองอีกหนึ่งบรรทัดนะคะเขียนคำว่าน้าเขียนเองอีกหนึ่งบรรทัดค่ะต่อไปคำที่สองเด็กๆดูรูปภาพค่ะ ค่ะเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเป็นรูปของใครคะ ค่ะยายเอาเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะยายเอาอ่านตามอีกค่ะยาย ยาย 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 ยายค่ะแล้วให้เด็กๆเขียนตามเส้นประแล้วก็เขียนคำว่ายายเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะคะเปิดไปหน้า14นะคะให้เด็กๆดูรูปภาพค่ะเด็กๆกำลังดูดนมคุณแม่แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นใครคะ ค่ะลูกค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครู ลูกอ่านตามอีกค่ะลูก ลูก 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 ลูกแล้วให้เด็กๆเขียนตามเส้นประคำว่าลูกนะคะ เมื่อเขียนคำตามเส้นประเสร็จแล้วให้เขียนคำว่าลูกเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ต่อไปรูปที่สองเด็กๆดูนะคะว่าเป็นรูปของใคร ค่ะเป็นรูปของย่าค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะย่า อ่านตามอีกค่ะอ่านตามเส้นประค่ะย่า ย่า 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 ย่าค่ะเมื่อเด็กๆอ่านได้แล้วให้เด็กๆเขียนตามเส้นประนะคะแล้วก็เขียนคำว่าย่าเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้า15ค่ะเด็กๆดูรูปภาพค่ะ ดูสิคะว่าจะเป็นรูปของใคร ค่ะเป็นรูป R นักเรียนอ่านตามค่ะ R ค่ะอ่านตามเส้นประอีกค่ะ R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  ค่ะเมื่อนักเรียนอ่านได้แล้วนะคะให้เด็กๆเขียนตามเส้นประแล้วก็เขียนเพิ่มอีก1บรรทัดนะคะเขียนคำว่า R เพิ่มอีก1บรรทัดค่ะต่อไป รูปที่2เด็กๆดูสิคะว่าเป็นรูปใครคะ ค่ะเป็นรูปป้าค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ อ่านตามคุณครูค่ะป้า ป้า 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 ค่ะเมื่อเด็กๆอ่านได้แล้วนะคะให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะคำว่าปลาตามเส้นปะแล้วก็เขียนด้วยตัวเองอีกเพิ่มอีก1บรรทัดนะคะเขียนคำว่าป้าเพิ่มอีก1บรรทัดค่ะ เมื่อเด็กๆเขียน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆอย่าลืมนะคะระบายสีทุกๆหน้าที่คุณครูสอนไประบายสีภาพด้วยแล้วก็หน้าที่13 14 15นะคะซึ่งคุณครูสอนเพิ่มให้เด็กๆนักเรียนอาจจะทำไม่ทันเพราะว่าเด็กๆวาดภาพการลอยกับการจมถ้าไม่ทันก็เด็กๆเก็บไว้เขียนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะคะและอย่าลืมส่งให้คุณครูประจำชั้นได้ตรวจดูด้วยนะคะเด็กๆเขียนให้สวยๆด้วยค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราได้เรียนจบบทเรียนแล้วนะคะเราจะมาสรุปบทเรียนในวันนี้กันค่ะค่ะจากการที่เด็กๆได้เรียนเรื่องการลอยและจมนะคะคุณครูมอบหมายงานให้เด็กๆทำอะไรคะ ค่ะให้เด็กๆนะคะวาดภาพเกี่ยวกับการทดลองดินน้ำมันแปลงร่างนะคะใส่ในหนังสือสเต็มเลยนะคะและก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆนะคะรักษามาตรการเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นะคะซึ่งในขณะนี้มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาก็คือโอมิครอนนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ รู้จักการล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยไม่ไปในที่ชุมชนแออัดแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ